อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเหมือนก็อยู่กับใน Modpack ที่มีชื่อว่า Horror Craft กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ในคลิปนี้เออผมก็จะมาทำการนะฮะผจญภัยแล้วกัน <laughs> มาหาพวกทรัพยากรไงในคลิปนี้ฮะมา นี่ก็เก็บไปแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คือเรายัง craft ไม่ได้ฮะไอ้โคโรไดอะไรนี่แหละ เออแล้วก็เออผมจะทำเป็น Anvil นี่หว่า แล้วก็ไปขุดไอ้ diamond นะฮะแล้วก็แบบมันต้อง enchant ไอ้ Fortune อะ โอเคนั้นก็ทำเป็นบล็อกเหล็กก่อนแล้วกันนะบล็อกเหล็กบล็อกเหล็ก มันใช้กี่บล็อกเลยนะบล็อกเหล็กอะ อันนี้ก็ไม่รู้ฮะ น่าจะสองบล็อกหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ผมได้ achievement แล้วฮะของ Anvil แล้ว Anvil Anvil อยู่ไหนเอ่ย เอออยู่นี่ไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้ฮะ อ๋อใช้สามบล็อกเลยเหรอ โอเคครับอีกบล็อกหนึ่งฮะโอ้ใช้เหล็กเยอะมากเลยเนี่ย เออแป๊บนึงนะ หาเหล็กแป๊บนึงฮะผมขี้เกียจ <laughs> ลากไปลากมาละ โอเคนี่ไง สามบล็อกละตอนนี้ แล้วก็ craft เป็น Anvil กันเลยดีกว่านะฮะ โอเคได้ละ ครับมาเรียบร้อย เออแล้วก็วางไปเลยละกันตรงนี้นะ แล้วก็เอาเป็น Fortune หนังสือ Fortune มาละกัน แล้วก็ Unbreaking ด้วย ทั้งสองอันนี้ฮะ Enchant อันใหม่เลยอันนี้เอา กดใส่เข้าไปแล้วก็เอาเป็นเอ่อ Fortune ก่อนแล้วกัน มันใช้เวลน้อยอยู่ฮะตอนนี้นี่ใช้แค่สี่เวลเอง ก็ถือว่าดีเลยฮะ แล้วก็เหล็กนี่ก็รอให้เผาเสร็จแล้วกันตอนนี้ แล้วก็เก็บเก็บเก็บนะฮะโอเคให้แป๊บหนึ่งนะเก็บ redstone ก่อนแล้วกัน ทองนี่เก็บไปก่อนนะยังไม่เผานะฮะตอนนี้ เฮ้ยมันมืดนี่หว่า โอ้มืดอยู่ฮะแต่ผมก็จะไปลงเหมืองตอนนี้แหละ <laughs> เออลงตรงนี้เลยตอนนี้แหละนะ ปิดประตูไป ไปหา diamond ในตรงนั้นกันนะ let's go let's go จะมีตัวอะไรเกิดไหมเนี่ยในนี้ ผมว่าไอ้ Mothman มันยังอยู่อ่ะ มันไม่ respawn ฮะไอ้ Mothman โอเคแต่ก่อนต้องทำทางขึ้นอ่ะ เอา pickaxe ใกล้พังมาใช้แล้วกัน โอเคขุดขุดขุดลงไปเลยชึบ แล้วก็ทางนี้ฮะ เออ diamond อยู่ไหนวะเนี่ยลืมเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ไม่น่าใช่ผมว่าด้านบน ตรงนี้ฮะ ตรงรูนี้เลยที่เราเจอกับไอ้ Weeping Angel แล้วก็ตรงนี้นี่ไง มาแล้วฮะ เรามาแล้ว diamond เราขอแล้วกันนะตรงนี้แต่ต้องปิดลาวาก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันร่วงลงไปฮะแม่งจะเสียดาย โอเคขุดตรงนี้ แล้วก็ ต่อบล็อกแบบนี้ โอเคมา ขุดมาเลยฮะชึบได้ achievement แล้วแล้วก็ตรงนี้อีกนะฮะมีมีกี่บล็อกวะเนี่ย เอาเฮ้ยอันนี้มันได้แค่หนึ่งอันเหรอ แล้วก็อีกตรงนี้ฮะ โอ้มีแค่สามบล็อกเองอ่ะโหมีน้อยมากเลยอ่ะ มีโคตรน้อยแต่ได้มาเจ็ดอันฮะ ตรงนี้ Weeping Angel ยังอยู่ปะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมไม่มีเสียงแล้วอ่ะ เอาให้มัน อ๋อ มัน respawn นี่หว่า มัน respawn ไปแล้วฮะ นี่ไง มันไม่อยู่แล้วว่ะ <laughs> ผมไปแล้ว มันหายเฉยเลย อะไรวะเนี่ย โอเค กลับฮะกลับ กลับไปที่บ้านเราดีกว่า ทางนี้ โอ้ย โอ้โห แม่ง Mothman บินไปบินมาสองตัวฮะ มันไม่ respawn นะไอ้ Mothman พวกนี้ ก็ยังมืดอยู่ด้านนอก ตรงนั้นคือตัวอะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย ตัวหลัง อ๋อ skeleton ไอ้ skeleton ยิงมาแป๊บนึงนะ มันเป็น skeleton ผีสิงไง ไอ้ตัวนี้ เลือดต้องหกสิบ <laughs> เลือดโคตรเยอะนะ หืม แล้วก็วิ่งไวกับยิงแรงนะฮะ เออ แล้วก็ตามันแบบมีสีฟ้าๆเนี่ย ม่วงม่วงฟ้าๆน่ะ มันโดนผีสิง โอ้โห แม่งมาสองตัวเลย เย้ย ไม่ไหวฮะ โห มันโคตรโหดเลย โหดมาก ตายแล้วฮะ โอเค กินก่อน เกือบตาย โอ้ ไงดีวะเนี่ย ผมสู้มันไม่ไหวหรอกฮะ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห เป็นโคตรน่าเกลียด อะไรวะเนี่ย What the อื้อหือ ผมว่าผมต้องนอนดีกว่าไหมเนี่ย กินก่อนฮะ ไม่งั้นอาหารจะหมดแล้ว ตอนนี้ มารอเช้าฮะ เมื่อกี้มันตัวอะไร โคตรสยองเลยอะ เอาเฮ้ย อ๋อ มันตีพวกซอมบี้ป่ะเนี่ย มันไม่ได้ตีด้วยว่ะ ซอมบี้มันติดไฟฮะ ไอ้พวก skeleton มันติดไฟอยู่ แล้วก็ซอมบี้เสียงมันโคตรหลอนเลย ขอตีหน่อยแล้วกันนะนาย อืม ฟาดหน้าเลยฮะ โอ้ย skeleton นี่ก็ยิงยังเลย โอ้โห แม่งยิงแม่นด้วย โห เลือดตั้งหกสิบอ่ะนาย เยอะเกินไปละ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มี skeleton อยู่ฮะ ติดไฟเพื่อน ติดไฟเพื่อน นี่ไงล่ะ เออ โอ้ย เฮ้ย มันเข้ามาได้ไง What the fuck โอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห ตายเลยฮะ คลิปนี้ โอ้โห โดนเปิดเลยฮะ เฮ้ย มันเข้ามาได้ไงอ่ะ ไอ้ ไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ตัวน่าเกลียดอ่ะ แล้วอะไรมันเดินไปเดินมาเนี่ย เฮ้ย มันเข้ามายังไงอ่ะ เนี่ยมันเข้ามาได้อ่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห แม่งเลือดสิบสอง เอ้ย แต่ก็ได้อยู่นะ เลือดมันน้อย แต่มันตีแรงมากเลยฮะ เมื่อกี้แบบโดนตีครั้งเดียวตายเลยอ่ะ เนี่ย นี่ไงตีเลย ยายาสองทีนะฮะ โอ้โห หน้าโคตรน่าเกลียดเลย ตัวมันโคตรน่าเกลียดเลยฮะ โอ้ย แป๊บนึงนะ มันหรือว่ามันโดดมาทางนี้วะ ผมว่ามันโดดมาทางนี้วะ ผมต้องขุดนี่ตรงนี้ทิ้งแล้ว เฮ้ย มันเข้ามาเฉยเลย โอ้โห โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ แม่งโดนเปิดซิงเลย ให้ตายเถอะ แม่งเอ๋ย โอเค ตรงนี้ไม่มีนะเสียงอะไรวะเนี่ย โอเคแต่ผมเอา clay ก่อนนะฮะต้องการไอ้ clay นี้ด้วยโอเคเก็บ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 หมดยังเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ น่ายังไม่หมดตรงนี้ไง รู้สึกกระตุกกระตุกนะโหลดผีป่ะ โหลดผีป่ะนะฮะตรงนี้ ผมเดินมาสำรวจนะทางนี้ว่ามีอะไรบ้าง ก็มีเป็นเคตรงนี้อยู่ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย มันจะมีเลวินอยู่ตรงนี้นะ เป็นเลวินที่ใหญ่มากนะแล้วก็เออเช็คของก่อนเอาเนื้อมากินก่อน เนื้อแกะนะฮะหกชิ้น ตรงนี้ล่ะมีอะไรไม่เอ่ย คือกระดูกเอ้ยเกือบ <laughs> เกือบตกมาแล้วเลวินตรงนี้ อืม เป็นเลวินที่ใหญ่ฮะใหญ่แบบใหญ่โตมากๆอ่ะ มาเชื่อมต่อตรงนู้นอีกแล้วอะไรเนี่ยเบบี้จอน เย้ยเสียงโคตรน่ากลัว มาสิมันวิ่งไวฮะไอ้เบบี้จอน มาเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่ไงตีไปเลย เลือดยี่สิบห้าได้อยู่ มันชอบวิ่งหนีฮะถ้าเกิดเราตีมันโดนอ่ะ มาเข้ามาบล็อกไว้ก่อน เฮ้ยมันชอบหลอยหลังด้วยเนี่ยไม่ฉลาดฮะไม่ฉลาดมาก มาเข้ามานาย เบบี้จอนแม่งหนีไปละ มามาเข้ามาเข้ามานี่ตีไม่โดนด้วย มันตีโดนยากอ่ะนี่ห้า damage ห้า damage เลือดตั้งยี่สิบห้า เออติด cri ไปเลยเรียบร้อยฮะ drop ปะเนี่ย drop ของปะ อ่ะมันไม่มันไม่ drop เหรอ โอ้ไม่ drop ของเลยอ่ะอะไรวะเนี่ยนายบิบี้จอน เสียเวลาฮะแม่งใกล้จะมืดแล้วในเกมเนี่ย ตรงนี้มีเป็น ravine ที่ใหญ่โตมโหฬารนะฮะมีของปะมีพวกแร่ปะ น่าจะไม่มีอะไรฮะพวกมีแต่แบบพวกแร่หิน เออไปแร่ <laughs> แร่หินอะไรล่ะไอ้แร่ไอ้เนี่ยไอ้ถ่านหินเออ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรฮะผมว่าผมขึ้นดีกว่าผมกลัวไอ้ skeleton ผีสิง <laughs> มันตีแรงมันยิงแรงแบบสุดๆหยุดไม่อยู่กันเลยกันเลยทีเดียวนะฮะลิ้นนี่ชอบพันกันไปเลยแหละ โอเคนี่เป็นอ้อยเก็บมาก่อนแล้วกันนะเผื่อใช้ในอนาคตนะฮะ จะมืดแล้ว โอเคกินก่อนรีเลือดก่อนแล้วกัน โอเคถึงบ้านแล้วฮะ อยู่แค่นี้เองอะเลวินอยู่ใกล้มากใกล้บ้าน เออถ้าเราตีวัวล่ะมันจะเป็นผีปะ เฮ้ยนี่มันจอนยักษ์ เย้ย จอนตัวใหญ่มาแล้วฮะ เฮ้ยมันตีแรงมากนะจอนอะ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน อาจจะสู้ไม่ไหวหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โห โดดเข้าเลยฮึบอ่า เฮ้ยเอามันมาได้นี่หว่า นึกว่ามาไม่ได้อ๋อมันปีนได้ลืมไปมันมันปีนได้ให้จอนอ่ะมันปีนทุกบล็อกได้ โอ้โห นี่ไง มาเข้ามา เลือดตั้งห้าสิบเลย นี่ไงโดนติดครีมาล่ะนาย จะจอน อืมโอ้ยแล้วมันกระตุกอะไรเนี่ยโหลดผี <laughs> แม่งโหลดผีแน่นอน ฮึบตีตี นี่ไงหก damage มาเข้ามาดีนายเข้ามาเลย อืมเราอยู่ในบ้านอ่ะเราได้เราได้เปรียบอยู่แล้วนะฮะโคตรได้เปรียบ มาดิ เฮ้ยมันปีนขึ้นไปบนหลังคากินก่อนจะตายแล้วฮะตีแรงอ่ะ แล้วผมทิ้งดาบทำไมแม่งแหลกมากเลยอะตอนนี้ frame rate แม่งตกรัวๆฮะตอนกลางคืน โอเคมันขึ้นด้านบนอะ แม่งหายไปแล้วเอ้ยตรงนี้ บล็อกก่อนบล็อกก่อน ตีบล็อกบล็อกไว้ฮะตีโอ้โห มันตีโคตรแรงเลยโอเคฮะตายสองครั้งแล้วตอนนี้ วัดเดอะเลยฮะวัดเดอะเลยมาที่ โมโหละโมโหละนายอ่ะไม่ drop ของนะ drop แต่เวลนะฮะ อืม ด้านนอกนี่มีตัวอะไรบ้างเนี่ยก็มีเป็น <laughs> ลาเฮ้ยม้าม้านี่เป็นแบบม้าเดินได้ เป็นแบบเป็นมนุษย์ม้านะเออประมาณนั้นนี่ติดคริติดคริติดคริไปเลย ติดคริแล้วก็จะวิ่งหนีโอเคเราตามเราตาม จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน มาซิมาซินายอย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งตามเลยเราอะวิ่งตามวิ่งตามงานนี้ ไปไหนแล้วนายเอ้ยนี่มัน เอ้ยไอ้ scarecrow ปะเนี่ย เป็นหุ่นไล่กานะฮะซึ่ง เออผมอยากได้เพราะว่ามันจะ drop หัวไง ผมอยากได้หัวมันอะเพราะว่าหัวนี่แบบถ้าเกิดเราเก็บมันไว้อะแล้วก็ เราสามารถเลี้ยงมันได้ฮะ โอเคแต่ว่ามัน drop หัวยากมากเลยนะ ซอมบี้มันมาว่ะซอมบี้เสียงโคตรหลอนเลยฮะเสียงมันสมจริงมากเลยเนี่ย มาสิมาสิมาสิอืมตีตายเลยฮะ มันเป็น resource pack นะไอ้ซอมบี้ skin อันเนี้ย มันเป็น resource pack ซอมบี้อ่ะ ไปหากันเอาเองแล้วกันนะผมขี้เกียจ <laughs> พิมพ์ให้ นะเออ มาสิมาสินาย scarecrow มาดิอุ้ยโห skeleton ผมโคตรเกลียด skeleton เลยฮะเกลียดมากกว่า creeper อีกอะผมบอกตามตรงนะ skeleton เนี่ยมันชอบแจมทุกครั้งทุกเวลาทุกวินาทีที่เราแบบจะบวกตัวอะไรอยู่นะฮะมันชอบมาแจมเนี่ยฮะ แต่แป๊บนึงอื้อหือ เป็น skeleton ธรรมดาโอเคสู้ได้อยู่มา เลือดมันน้อยฮะ อืมตีตีเข้าไปเลย อย่าอย่า moonwalk หนีสินาย อืมตีโหเข้าหนึ่งอ่ะมันต้องชาร์จตีว่ะ เฮ้ยนั่นมันโอ้โหนี่ไงผีสิงมาละ skeleton ผีสิงมาละ ชิบหายแล้วปิดก่อนอืมบล็อกไว้ก่อนนะจะตาย เย้ย ฮึบบล็อก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะต้องเข้าบ้านแล้วฮะตอนนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิงกันมันเลย ไงวะเนี่ย รอเลือดดีฮะตอนนี้ มาผมว่าผมคราฟเป็นขวานแล้วฮะแล้วก็จะไปตีหน้ามันนะฮะ อยู่ไหนเนี่ยนี่ไงล่ะติดไฟอยู่ช่างมันละกัน <laughs> มันไม่เห็นแล้วฮะ แล้ว scarecrow ล่ะมันจะยืนนิ่งถ้าเกิดตอนเช้าอ่ะนี่ไงสองตัวฮะสองหน่อนี้ drop หัวปะเนี่ยอยากได้หัวนายอะเพื่อน โอเคต้องเอ้ยหลังเข้าหลังเข้า ไอ้แกะตัวนี้ หลบก่อนเอ้ย skeleton ตรงไหนอืมตีก่อน อย่าหนีอย่าหนีจะหนีไปไหน โอ้ย creeper มา แต่ก็ไม่กลัวฮะ creeper มันแบบมันกระจอกมาก creeper อะเรามีโล่อยู่ เราสามารถใช้โล่บล็อกแบบนี้ได้สบายๆชิวๆนะฮะอืมประมาณนี้ แต่ว่าแต่ว่า skeleton น่ะมันน่ารำคาญมากกว่านะฮะ โอ้ย อยู่ไหนเนี่ยโอ้ตรงนู้นไงเจอแล้วต้องรีบตีไอ้ scarecrow ตัวนี้ก่อน โอ้ยแป๊บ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  skeleton นี่ก็โอ้ยหือโดน scarecrow ตี ผมติดไอ้ buff ไอ้ลดเลือดไวฮะตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยแม่ง ตีถึงว่าโอเคถึงฮะ ไม่ drop หัว drop แต่ไอเนี่ย จะได้ achievement นะ not Halloween เออ ตีไม่ถึงโอเคเก้า damage โหเลือดมันตั้งสี่สิบเลยฮะเลือดโคตรเยอะ อืม drop ปะไม่ drop drop แต่ไม้เฮ้ย Baby John อีกแล้ว โอ้โหนาย เราไม่อยากเจอเลยอะแล้วมันตีเหี่ยวหูมันตีแบบแรงอยู่นะ หนีแล้วฮะหนีแล้วฮะแหลกด้วยฮะโหลดผีอีกแล้วฮะตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งเฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย <laughs> ตรงนี้ไปแล้วฮะไม่อยู่แล้ว แล้วเมื่อกี้ตัวอะไรเขียวๆสีเขียวๆไม่รู้เหมือนกัน โอเคไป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  เร็วเร็วเร็วต่อบล็อกขึ้นดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวกันต่อขึ้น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 เออเอาสินาย โอเคกินก่อนฮะเกือบตายแล้วมั้ยล่ะ โอเครอฮะรอ รอรีเลือดก่อนแป๊บหนึ่งขุดลงไปสักชั้นหนึ่งแล้วกันมันขึ้นไม่ได้ ฟันเลยฮะฟันเลย อืมเรียบร้อยตาย เก็บเวลมา เอ้ยเจอแล้วฮะอีกหนึ่งตัว scarecrow เฮ้ยเอ้าผี banshee อืมตกใจ <laughs> พุ่งมาจากไหนเนี่ย โอเคเดี๋ยวก่อนนะมันจะ ส่งเสียงกรี๊ดใส่ ตีไปเลยไปเลยนายอะไปเลยเธอสิ กรี๊ดปะกรี๊ดปะ เอามันนิ่ง <laughs> นิ่งแล้วไม่กรี๊ดด้วยโอเคเก็บมาเก็บพวกชิ้นส่วนมา เออได้ achievement ด้วยฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บแป๊บแป๊บมีอีกวะเนี่ยเหมือนจะมีอีกหรือเปล่าฮะ มาตีเลย drop หัวไปได้นายขอเถอะนะหัว อยากได้หัวนายอ่ะ ไม่ drop ว่ะ โอ้ drop ยากอยู่ฮะ โอเคนะก็เก็บอันนี้ก่อน ปิดด้วยปิดด้วยโอเคฮะผมว่านอนกันดีกว่าไหมเอ้ยผมปิดคลิปดีกว่าว่าตอนนี้คือผมอัดมานานแล้วฮะ โอเคกินอันนี้เพิ่มอันนี้ก่อนเพิ่มเลือด <laughs> เนื้อมันแบบหมดแล้วเหลือแต่เนื้อแบบสดๆเนี่ย โอเคก็ทั้งนั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันพอชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย